สวัสดีครับแอลดูแฟนเพจ มาชี้เป้าอีกขั้นครับกระบะนาเล่นวัยรุ่นสร้างตัว เป็นรถกระบะที่พร้อมใช้งานราคาพิเศษอีกตั้งหากครับ มาฝากมาต้อนให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ให้ท่านท่านพี่ๆน้องๆได้พิจารณานะครับ เอาไว้แล้วตามเบิ้งน้ำกันครับ นี่นี่นี่ล้อแม็กล้อๆครับด้านหลังติดคิ้วสวยงามครับคิ้วสามมิติ ให้พร้อมครับนี่ สวยๆเลยครับสภาพที่เดิมหนาไส้แต่รถคันนี้บอกไว้ก่อนว่าฝากระโปรงแคปล่านี่ ครับนี่ล้อแม็กอีกตั้งหากครับเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆครับให้เพื่อนๆได้พิจารณาก่อนพอตัวนี้แต่งอินเตอร์คูลเลอร์มาเรียบร้อยแล้วยังอุด อี จี อาร์ นี่ตัวนี้นะครับอุด อี จี อาร์ ให้ด้วยตัวนี้พร้อมใส่เลยเครื่องนิ่งๆครับนี่ บอกควันนะครับเครื่องนิ่งๆกันเลย นี่ข้านเดิมนะครับ ข้างหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาสำหรับท่านที่ชอบวัยรุ่นจักน้อยออกสไตล์วัยรุ่นทำกินครับนี่ เหมาะเลยครับคันนี้ครับวีโก้ ตัว สองพันสิบสาม ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบสาม เป็นหนาวิโก้แชมป์นะครับฝากระโปรงก็จะมีแคปล่าพร้อม ตัวนี้ครับติดแคปล่าด้วยนะครับนี่ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้พิจารณาเอาเริ่มต้นจากทั้งหน้าฝั่งซ้ายผู้โดยสาร ล้อแม็กใหญ่ๆครับนี่สไตล์เวลเวลเพิ่นว่าเอาผู้ตุ้มล้อแห้งๆนะครับซองเบิ่งกันเลยเบิ่งใกล้ๆครับนี่คัดทรงคัดซี่โอ้โห สวยๆครับสไตล์วีโก้ครับไฮลักวีโก้แชมป์ตัวนี้นะครับตัวนี้แคปเปิดได้ แอร์เย็นเพลงเพราะ ครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ตัวนี้นะครับ นี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าออปชั่นเต็ม นะเพราะว่าคันเร่งไฟฟ้าครับตัวนี้แคปเปิดได้ โอ้ นี่คำพร้อมนะครับคำหลังแคปพร้อมนี่สะอาดครับเบาะผ้ากำมะหยี่ สวยครับพวงมาลัย power โอ้นางจักน้อยก้อนแอร์เย็นๆสระบานที่นี่โอ้สุดยอดเลยครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเกียร์กระโปงเข้าได้ปกติแล้วคันเร่งไฟฟ้าบอกไว้ก่อนภายในสะอาดมากครับ นี่ข้างบนบ่มีรอยเจิม สุดยอดเลย เป็นกระบะที่สะอาดครับวีโก้คันนี้ เหมาะอย่างยิ่งครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เทอร์โบ ครับ วี เอ็น Turbo เพิ่นว่า นี่ปิดโอ้ประตู บ่ย่อนนะครับกรึบๆเลย นี่ ฟังเสียงครับ <laughs> ฟังเสียงบางๆนี่ ตัวนี้ล้อนี่สุดยอดครับความหล่อเหลาเอาการสำหรับรถกระบะโตโยต้าวีโก้สำหรับวัยรุ่นสร้างตัวหรือว่าไปใส่ในชีวิตประจำวันครับทั้งท่านท้ายบั้นท้ายสวยๆเดิมๆครับนี่ เอามีล้ออะไรโอ้อะไรบ่มีนะครับเปลี่ยนโช้คให้พร้อมโช้คปรับระดับได้เพิ่นว่าอ่ามีแหนบมีหยังพร้อมเด้อเอา เปิดให้เบิ่งก่อนครับนี่อันดับแรกเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่ บ่มีสนิมครับนาไส้นาครับเลยวันทอสำหรับรถกระบะคันนี้ มีกระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อม อ่า เปิบโอ้โห warranty เลยว่าได้หน้าเดิมได้หลังเดิมสำหรับรถกระบะคันนี้นะครับขายกันกับบ่แพงสามารถซื้อกันในราคาเงินสดซื้อกันในราคาเงินผ่อนได้สำหรับรถกระบะวีโก้แชมป์คันนี้แคปเปิดได้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม อ่าขายกันในราคาจำหน่ายกันในราคาพิเศษเพียง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ อ่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเอาว่าแล้วสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามกับเฮียเจ้าของรถได้เลยครับเบอร์โทรขึ้นในตามหน้าจอขายกันกับราคาสามารถขายซื้อขายกันในราคาเงินสดเงินผ่อนเงินดาวได้ นี่ เสียงเครื่องยนต์นิ่งๆครับ เอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ